ปีนี้ทางจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ได้ รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพ Thailand Biennale Korat 2021 นะครับ ซึ่งก็เป็นงานศิลปะ ประจำปี เว้น 2 ปีทีหนึ่ง 2 ปีแล้วก็มาจัดอีก 1 ปีนะครับ ปีนี้ โคราชก็ได้รับเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งใช้เวลาจัดประมาณสัก 3 เดือน นะครับ ฉะนั้นนี่ก็เลยอยากเชิญชวน พี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่ชอบงานศิลปะ นะครับ ก็แวะมาเที่ยวงานเบเนเล่ที่โคราชนะครับ ก็เริ่มจัดตั้งแต่ลานย่าโมไหลมาจนถึงอาร์ตแกลเลอรี่แห่งนี้ ซึ่งอันนี้เทศบาลก็เป็นเจ้าภาพอยู่ นะครับ ก็มาแวะเที่ยวดูงานศิลปะ มาไหว้คุณย่าโม นะครับ ก็มาท่องเที่ยวมาหาอาหารอร่อย มากินไก่ย่างนะครับ แล้วก็มาไหว้พระ เพราะจริงๆแล้วเมืองโคราชเราถือว่าเป็นเมืองศิลปะ แล้วก็รวมทั้งเป็นเมืองแห่ง วัดวาอารามด้วยนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวโคราชเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ อยากให้มาเที่ยวกันเดี๋ยวเราก็ไปชมกันข้างในมีอะไรบ้างนะครับ
ครับเชิญครับ
นี่เป็นแมวสีสวัสดิ์เพราะแมวสีสวัสดิ์จริงๆ แล้วต้นกำเนิดมาจากพี่ไม้
ใช่
นะครับเป็นแมวโคราชและจริงๆเป็นแมวที่ถ้าสมมุติคนที่รัก แมวรักสัตว์ ชอบเลี้ยงแมวนะ ก็จะรู้ว่าแมวสีสวัสดิ์นี่เป็นแมวที่เรียกว่าเหมือนกับเบอร์หนึ่ง นะเบอร์หนึ่งเลยก็เป็นต้นกำเนิด
เป็นของประเทศไทยของโคราช
ประเทศไทยแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของชาวโคราชด้วย นะครับ
อันนี้ศิลปินจากไหนทำให้เนี่ยฮะ
ศิลปินไทยครับ
อ๋อ
ทำท่าทางเหมือนกำลังตะกุยเมฆครับสามก้อนนี้คือเมฆ
อ๋อ
เพื่อเป็นแมวขอฝนเพื่อให้ฝนตกตก
ตะกุยสามแต้มตะกุยสามแต้ม
นี่กำลังตะกุยเมฆก็แมวขอฝน
นี่เป็นสัญลักษณ์ของทีมโคราชเราด้วยนะครับ
ครับ
ทีมนครราชสีมามาสด้า FC หรือสวาทแคทเรา นี่คือแมวตัวนี้แหละครับ
นี่คือก้อนเมฆนะ
ก้อนเมฆก้อนเมฆ
นี่ครับ
ครับผม
ดูนะครับอันนี้คือ ก้อนเมฆนะครับ เป็น ตัวแทนของก้อนเมฆ แมวนี่เป็นท่าตะกุยเมฆ นะครับ คือคนสมัยก่อนเนี่ยพอฝนไม่มีที่เราเคยเรียกว่าแห่นางแมวคล้ายๆอย่างนั้นนะ ก็ใช้แมวอันนี้เป็นสัญลักษณ์ในการตะกุยเมฆ เพื่อให้มีการฝนตกต้องตามฤดูกาล นะครับ อันนี้เป็นธรรมเนียมเป็นเขาเรียกเป็นแนวคิด เป็นสิ่งที่เราปฏิบัติมาแต่ดึกดำบรรพ์เป็นความเชื่อถือ ของคนโคราชนะครับว่าแมวตัวนี้จะเป็นตะกุยเมฆเนี่ยตะกุยพวกเนี้ย และทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
โคราชถิ่นฐานบ้านเอง ขอเกริ่นเป็นเพลงปู่ย่ายายตา ของดีกระชอนเมืองราชสีมา มาฟังกันก่อนมาฟังกันก่อนและเปิดละอ่อนนั่นก็มาเถิดชูเมืองแม่ยาเท่าสุรนารี เพื่อ โคราชอู่อารยธรรม เป็นโครงสร้างคำเลิกลำนำสมัย อู่ข้าวอู่น้ำให้ศิลปินมีไฟ เสียงเขาลือกันว่า เขาลือกันว่าจอมยุทธทั่วฟ้าแดนไทย ดนตรีกวีศิลป์ร่วมใจหล่อล้อมเชื้อไฟที่บ้านเรา เออ โคราชชื่อเสียงกึกก้องนักกีฬานักร้องและนักดนตรี แชมป์โอลิมปิกแชมเปี้ยนโลก
ธรรมชาติอยู่ในกำมือโลก
อันนี้คืออะไรวะเนี่ยยังดูไม่ออก
อันนี้คือเป็นงานดินเผาด่านเกวียนเหมือนกัน แต่เรียกว่าเช็คอินอีสานนะครับ เป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องราวในอีสานทั้งหมด ทั้งนกฮูกในเรื่องด่านเกวียนทั้งงานศิลปะแล้วออกมาเป็นลายเส้นกราฟิก เผาด้วยความร้อน 1,200 องศา 1 ครั้งแล้วมาลงสีแล้วเผาด้วยความร้อนอีก 800 องศาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้สีมันติดคงทน เพราะนั้นจะเป็น2สี ใน 2 ด้านและด้านข้างด้วย นั่นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาคอีสานทั้งหมด